ดอกงามขนาดเลยเจ้า เห็ด ดอกงามนะเจ้า ได้อยู่นะเจ้า จงไว้วันวา สวัสดีตอนเจ๊าเจ้า พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ แสงแดดอ่อนๆ นะเจ้าเนาะ แต่ว่าฝนลงมานะเจ้าเนาะ วันนี้แพมปามาตี้ดอยเก่าดอยเดิมนะเจ้า มาลุ้นกั๋นเนาะเจ้า วันนี้แพงจะได้เห็ดอะหยังปิ๊กบ้านนะเจ้า ฝนลงมาหลายวันละนะ ไปพี่น้องเจ้า แพงเจอแล้วดอกแรกเจ้าของแพงวันนี้ ดอกแรกแพงเลยเจ้าวันนี้ อุ้ย สะออนเห็ด เก็บเห็ดระโงกดอกแรกเจ้า งามเนาะ นี่เห็ดผึ้งดำเจ้า อันนี้กิ๋นดีนะเจ้า โอ้ย แต่ว่าก็มาทางนี้นะ บ่เห็นนะเจ้า นี่อีกดอกนึ่ง นี่ก่ำลังงาม เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า ไปกั๋นเนาะ โอ้ย เสียดายพี่น้อง เปื่อย โดนฝนด้วยเจ้า แต่ว่าก็มาบ่เห็นเนาะ เห็ดผึ้งเจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวก่ำก่อ นี่ดอก เหมือนเห็นท่านดอกเจ้า อยู่ปู๊น ปู๊นแหมดอกเจ้า เห็ดผึ้งอันนี้กิ๋นลำอยู่เจ้า บ่ขมนะเจ้า เหมือนเห็ดผึ้งขมแต่บ่ขมนะเจ้า เห็ดผึ้งข้าวก่ำ มีดอกนึ่ง โอ้ย ขาพัง สีเห็ดจะอมน้ำหน่อยเจ้า เพราะว่าถ้าฝนลงบ่ง่ายนี่แหละ เห็ดผึ้งขาลายเจ้า มีดอกเดียวเนาะ ดอกงามอยู่เจ้า โอ้ พี่น้องเจ้า ผ่อ โอ้ โอ้ ตั้งเลยเจ้า เสียดายบานเนาะ โอ้ แต่ว่าฝนมันลงเจ้า นี่ มีจูมันดอกเจ้า เสียดายบาน โอ้ยค่ะ แต่มันบานนะเจ้า โอ้ย เสียดายแฮง โอ้ย ดอกบักใหญ่ โอ้ย แต่ ดอกบานก็เอานะเจ้า เสียดายมัน เห็ดแดงนี่ดอกเจ้า โดนฝน ขาผุเจ้า แต่ดอกได้นะเจ้า ขาโดนฝน เห็ดโดนฝน โอ้ย เสียดายขาเปื่อย ได้อยู่ ได้อยู่นะเจ้า จ่งไว้วันวา ดอกเห็ดตะไคนี่ดอกเจ้า ดอกนี่ได้อยู่นะเจ้าเนาะ เห็ดมันปูเจ้า สองดอกเจ้า อันนี้กิ๋นลำนะเจ้า ไปนึ่งเนาะ คนเหนือ กิ๋นน้ำพริกข่ายอะ สุดยอด นี่เจ้า จ่งไว้วันวา เอาอยู่นะเจ้าเนาะ นี่ดอกนี่นะ ให้เจ้าเอาไว้ก่อน เฟินผู้มัน โอ้ ขาสั้นเจ้า เห็ดตะไคหรือว่าเห็ดดานเนาะ ขาอ้วนเจ้าเนี่ย โอ้ เสียดายดอกน้อย อีกเจ้า ไป ตอนนี้แพงถึงตะตี้แพง เห็นแต่ว่าเป๋น 10 ดอกแล้วนะเจ้า ผ่อเนาะ ปี้น้องเอ้ย จะใหญ่ขนาดไหน บ่โตจะได้เจ้า โอ้ เห็นมาน้อยเดียว เอาไว้ก่อน เอาไปโบ้ไปเจ้า แพงลงมาดูเห็ด ทางมันชันเจ้า ก็เลยลงมาเองเนาะ เหมือนจะเจอเห็ดตะไค ใช่เนาะ ตรงนี้มันเคยออกนะเจ้าพี่น้อง ตอนตี้แพงมาได้เป๋นหมู่นะ โอ้ย นี่ก่ำลังออก แมงเจ้า เอาอันนี้เอาก่อน อันนี้เอาไว้ก่อนนะเจ้า นี่ อันนี้เอาไว้ก่อน นี่ โอ้ย ดอกนี่งาม แต่ว่าบ่ได้ลงมาผ่อนะเจ้า นี่ แต่วันนี้ก่ำลังงามละ เจ้า ดอกนึ่ง เป๋นมดเนาะ ได้อยู่ นี่อีกดอกนึ่งเจ้า โอ้ พี่น้อง ผ่อมันออก นี่ นี่อีกเจ้า อันนี้น่าจะได้ เอาก่อนนะเจ้า ลงมาข้างล่าง จะขึ้นไปหาตะกร้าข้างบนมันก่อนเจ้า นี่เจ้า โอ้ย อันนี้งามนะเจ้า โอ้ย มีดเปื้อน ก่ำลังหอมเลย ไป กลับขึ้นไปหาข้างบนต่อนะเจ้า เห็ดแดงมีดอกนึ่งเจ้าพี่น้อง โอ้ย ดอกงามขนาดเลยเจ้า เห็ดถูกฝนพ่องนะเจ้า สี อันนี้คือโดนฝนเนาะ สีไปนะเจ้า งามนะเจ้า เห็ดตะไคนี่สองดอกเจ้า ดอกงาม สองดอกนี่งามๆ นะเจ้า เดี๋ยวดอกนี้เอาไว้ก่อนเนาะ เห็ดมันปูด้วยเจ้า หรือเห็ดขมิ้นเนาะ เหมาะอยู่เจ้า เจอเห็ดแดงเนี่ยเจ้า เห็ดกอแดงนี่ดอก อยู่ปู๊นแหมดอกนึ่งเจ้า ดอกแข็งอยู่เจ้า งามอยู่ ทางเอียง เห็ดมันปูเจ้า นี่ก่ำลังออกดอกน้อย เอาไว้ก่อนนะเจ้า ดอกงาม เห็ดผึ้ง นกยูงก่อเจ้า นกยูงหรือเห็ดผึ้งแดงนี่ ป่าสะป่านี่เป๋นเห็ดผึ้งนกยูง นี่ ดอกงามนะเจ้า อันนี้บ่ใจ้เห็ดมันปูนะเจ้า เห็ดผึ้งเหลืองเจ้าปี้น้อง ไปเอาดอกนี้นะเจ้า ดอกนี้เป๋นรา เอาเป๋นเชื้อเจ้า ปี๋หน้า รอบหน้าจะได้กิ๋นแหม เห็ดผึ้งไข่เจ้าปี้น้อง เปิ้นมีคนเอามาเก็บขว้างอยู่นี่สองดอกอะเจ้า บ่เป๋นราได้นะ เก็บวันนี้แหละ ดอกยังหนุ่มอยู่ เขาเอาเก็บทิ้ง เสียดายเนาะเจ้า นี่ ดอยนี่กิ๋นดีนะ สองดอกนี่นะ ตี๋นยังใหม่อยู่นะเจ้า หมายความว่ากำลังมีคนเก็บไป ระโงกบานเจ้า โอ้ ตูมหั้นดอกเจ้า ระโงกเหลือง เห็ดบานก็เอานะเจ้า ดอกงามนะเจ้า อีกดอกเจ้า ใกล้ๆ กั๋น โอ้ย สองดอกนี่ งามเลยเจ้า ระโงกเหลืองนี่ดอกนะเจ้า โอ้ มีอีกไข่เจ้าพี่น้อง โอ้ย เป๋นหิน ไข่ ไข่มัน แดดแล้วแห้งแล้วเจ้า นี่เห็ดน้ำแป้งเจ้า นึกว่าเห็ดตะไคเนอะ ออกเนี่ย แต่ดอกงามอยู่ ดอกก่ำลังงามนะเจ้า <laughs> ก็งง นี่เห็ดผึ้งเข้าเจ้าพี่น้อง แกงหวานนะ <laughs> งอร่อนง่อนเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งเข้าเจ้า ดอกก่ำลัง ดอกงามเลยเจ้า เอาละเจ้าพี่น้อง นี่ผลงานของแพงวันนี้นะเจ้า วันนี้ก็จะได้ไปตังเห็ดรวมเนาะเจ้าเนาะ ก็มีตังเห็ดก่อเนาะ เห็ดตะไค เห็ดผึ้ง เห็ดระโงกนะเจ้า เห็ดสมะปิแน่ ก็คือรวมๆ กั๋นนะเจ้า อย่างละน้อยๆ เนาะ อยู่ออกม่องละดอกสองดอกนะเจ้า บ่ได้เป๋นหมู่ใหญ่นะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้นะเจ้า แพงก็คงต้องขอฝากคลิปปี้น้องไว้เต้าอี้นะเจ้า สำหรับหาอยู่หากิ๋นอะหยังตังใดก็ฝากปี้น้องจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อแพงตวยนะเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อน สวัสดีเจ้า ไป ปิ๊กกั๋นนะเจ้า